สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเฟิร์สครับในรายการ The Peak Review นะครับวันนี้ครับผมจะมารีวิวนะครับเจ้าตัว SoundPEATS นะครับ Free two Classic ครับซึ่งเป็นหูฟังนะครับแบบ in ear แบบนี้เลยนะครับแต่มันจะไม่มีก้านเนาะตัวนี้นะครับตัวเล็กนะครับสเปคดีวัสดุดีนะครับแล้วก็ราคานะครับไม่แพง ซึ่งก่อนที่เรานะครับจะไปดูการใช้งานจริงนะครับเราไปดูสเปคนะครับของเจ้าตัวนี้กันก่อนครับสเปคนะครับของเจ้าตัว SoundPEATS Free two Classic ตัวนี้นะครับจะใช้บลูทูธนะครับเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง ครับมี driver นะครับขนาด หกมิลลิเมตรนะครับตัวนี้นะครับจะใช้ชิปเซตนะครับเจ้าตัว Jerry หกเก้าเจ็ดสาม ดี ซี ครับก็ถือว่าเป็นชิปนะครับที่มีประสิทธิภาพค่อนข้างจะโอเคในราคาที่ย่อมเยาครับตัวนี้นะครับสัญญาณบลูทูธนะครับจะสามารถส่งนะครับได้ระยะไกลถึง สิบ เมตรนะครับเมื่อไม่มีนะครับอะไรกีดขวางรบกวนนะครับสามารถกันน้ำนะครับได้ด้วยมาตรฐานนะครับ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า นะครับสามารถใส่ออกกำลังกายนะครับได้สบายๆครับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับอึดนะครับเท่าที่เขาเคลมนะครับก็คือประมาณหกนะครับถึงแปดชั่วโมงกับความดังนะครับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหลังจากที่เรานะครับดูสเปคนะครับของเจ้าตัว SoundPEATS Free two Classic ตัวนี้กันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไป unbox ครับเจ้าตัวนี้กันนะครับแล้วก็ gesture ต่างๆนะครับมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะมา unbox นะครับเจ้าตัว SoundPEATS นะครับ Free two Classic ตัวนี้กันครับรวมๆนะครับก็เหมือนกล่องนะครับกับเจ้าตัว SoundPEATS ทั่วๆไปครับเรียกได้ว่านะครับเรียกว่าเหมือนเป๊ะๆเลยก็ว่าได้นะครับนี่ก็จะมีฟองน้ำนะครับเพื่อมาบุบนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะครับเจ้าตัวหูฟังตัวนี้กันเนาะแล้วก็เรามาดูนะครับอุปกรณ์ในกล่องนะครับว่ามันมีอะไรให้มาบ้างอุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็จะมีนะครับเจ้าตัวสายชาร์จนะครับที่ฝั่งหนึ่งนะครับจะเป็น ยู เอส บี เอ นะครับอีกฝั่งหนึ่งจะเป็น ยู เอส บี ซี นะครับผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะมีกันอยู่ที่บ้านแล้วนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับก็จะมีเจ้าตัวจกหูฟังนะครับที่ให้มาเพิ่มนะครับก็จะมีไซส์นะครับที่เป็นไซส์ S นะครับแล้วก็ไซส์ L ครับซึ่งปกตินะครับทาง SoundPEATS ก็จะให้มาเป็นไซส์ M ครับเป็น default มาตรฐานนั่นเองครับเรามาดูนะครับเจ้าตัว SoundPEATS Free two Classic ตัวนี้กันนะครับว่าดีไซน์เป็นยังไงตรงนี้นะครับดีไซน์ของมันนะครับก็จะมีความหนักๆนิดนึงนะครับก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับเมื่อหันหลังมานะครับก็จะเป็นที่ชาร์จนะครับที่เป็น ยู เอส บี Type C นะครับก็สามารถใช้งานทั่วๆไปได้นะครับส่วนอื่นๆนะครับก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นหูฟังนะครับลักษณะ in ear เนาะที่อ่ามันไม่มีนะครับที่เป็นก้านออกมานะครับการใช้งานทั่วไปครับก็สำหรับผมแล้วผมอาจจะไม่ได้ถนัดมากนะครับเพราะว่าปกติใช้หูฟัง in ear ที่แบบมีก้านนั่นเองสำหรับการใช้งานนะครับของเจ้าตัว SoundPEATS นะครับ Free two Classic นะครับเมื่อคุณกดด้านซ้ายหนึ่งครั้งนะครับจะเป็นการลดเสียงนะครับด้านขวาหนึ่งครั้งนะครับจะเป็นการเพิ่มเสียงนะครับกดทางด้านซ้ายนะครับหรือด้านขวานะครับสองครั้งนะครับจะเป็นการรับสายนะครับวางสายรวมถึงนะครับการเล่นเพลงหยุดเพลงนั่นเองครับส่วนถ้าคุณนะครับ tap เจ้าตัวนี้นะครับทั้งหมดสามครั้งนะครับจะเป็นการเรียกนะครับผู้ช่วยส่วนตัวครับทางเจ้าตัว Siri นะครับหรือว่าเป็นพวกในลักษณะนะครับที่เป็น Google ครับก็จะสามารถใช้งานได้ครับส่วนถ้าใครกดนะครับด้านซ้าย หนึ่งจุดห้า วินะครับจะเป็นการนะครับเล่นเพลงก่อนหน้านะครับหรือว่าวางสายครับแต่ถ้าด้านขวานะครับก็จะเป็นการวางสายเช่นเดียวกันครับหรือว่าจะเป็นการเล่นเพลงถัดไปครับส่วนถ้าเรานะครับกดไว้สองวินะครับก็จะเป็นการ switch นะครับ between two call หรือว่าการสลับสายนั่นเองครับมาพูดถึงการใช้งานนะครับของเจ้าตัว SoundPEATS Free two Classic ตัวนี้กันครับเสียงของเจ้าตัวนี้นะครับเสียงเบสนะครับโอเคนะครับไม่ได้บวมนะครับแต่สำหรับผมแล้วนะครับด้วยความที่ driver ไม่ได้ขนาดใหญ่มากนะครับมันก็ไม่ได้มีพลังนะครับที่เยอะขนาดนั้นส่วนด้านแหลมนะครับสำหรับตัวนี้นะครับมันอาจจะไม่ได้กลมเท่าไหร่นะครับมีความโดดๆนะครับ ซึ่งถ้าถามนะครับว่าเจ้าตัว SoundPEATS Free ทู Classic ตัวนี้นะครับมันเหมาะกับใครนะครับมันเหมาะสำหรับคนที่ต้องการหูฟังนะครับที่เน้นเสียงร้องนะครับเสียงกลางนะครับที่นำหน้านะครับโดดเด่นแล้วก็มีเสียงดนตรีนะครับที่คอย support อยู่ด้านหลังนะครับเหมือนคุณกำลังฟังนะครับพวกคอนเสิร์ตอะไรพวกนี้ครับตัวนี้นะครับก็จะมีความเหมาะนะครับในส่วนของด้านนั้นครับสำหรับการสวมใส่นะครับของเจ้าตัว SoundPEATS นะครับ Free ทู Classic ตัวนี้นะครับก็สำหรับผมแล้วครับเท่าที่ผมได้ลองใส่นานๆนะครับมันค่อนข้างจะปวดหูนะครับแม้ว่าผมนะครับจะได้เปลี่ยนนะครับกับเจ้าตัวเขาเรียกว่าอะไรนะครับทีมงานครับจุกหูฟังนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ยังมีความปวดนะครับอันนี้ซึ่งอันนี้มันอยู่ที่เราแต่ลักษณะหูนะครับของเราแต่ละคนนะว่าแต่ละคนนะครับ ลักษณะอากาศหูแบบนี้นะครับเจ็บนะครับอีกแบบหนึ่งอาจจะไม่เจ็บส่วนตัวแล้วนะครับผมค่อนข้างจะเจ็บนะครับแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับที่เป็นทีมงานนะครับก็เจ็บเช่นเดียวกันครับเวลาใช้งานนะครับแว่นแบบนานๆแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับผมยังไม่ได้ลองใช้นะครับแบบโหมดเคสนะครับแต่ผมนะครับได้ลองใช้นะครับครั้งหนึ่งนะครับที่นานที่สุดนะครับประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับแบตเตอรี่นะครับก็เหลือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับถ้านับตามที่เขาเคลมนะครับว่าประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับก็ถือว่าเป็นนะครับในลักษณะที่ตามที่เขาเคลมแบบสบายๆเลยนะครับถือว่าไว้วางใจได้นะครับสำหรับคนที่ใช้งานนะครับแบบนานๆนะครับสำหรับเจ้าตัว SoundPEATS FreeBuds ทู Classic ตัวนี้ครับต่อไปนะครับเราจะมาฟังนะครับเสียงจากไมโครโฟนนะครับจากเจ้าตัว SoundPEATS นะครับ Free ทู Classic ตัวนี้กันครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ test นะครับเสียงนะครับไมโครโฟนนะครับที่ได้จากเจ้าตัว SoundPEATS นะครับ Free ทู Classic ตัวนี้กันครับ
และนี่นะครับก็คือเสียงนะครับที่ได้จากเจ้าตัว SoundPEATS Free ทู Classic ตัวนี้ครับสิ่งที่ได้ออกมาก็จะประมาณนี้ครับผม test test ให้ฟังกันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ ThePeak Channel นะครับ The Peak Photo นะครับก็สามารถเข้าไปติดตามทุกอย่างกันได้ครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวไมโครโฟนนะครับเจ้าตัว SoundPEATS นะครับ Free ทู Classic ตัวนี้ครับ
แล้วก็สำหรับคนนะครับที่งบไม่มากนะครับเทียบกับนะครับเจ้าตัว SoundPEATS Max ตัวนี้นะครับที่ผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ใช้บ่อยที่สุดเพราะว่ามีราคาไม่แพงนะครับเสียงโอเคผมก็ต้องบอกนะครับว่าเสียงนะครับของเจ้าตัวนี้นะครับ Free ทู Classic Buds ตัวนี้นะครับให้เสียงนะครับที่ดีกว่านะครับมีมิติกว่านะครับคมกว่านะครับเจ้าตัว SoundPEATS Max นะครับพอสมควรรวมถึงตัวนี้นะครับก็เชื่อมต่อนะครับกับสมาร์ทโฟนนะครับได้ง่ายกว่ามากๆเพราะว่าตัวนี้เป็นบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง เนาะแต่ตัวนี้นะครับจะเป็นบลูทูธนะครับที่เป็นบลูทูธสี่ something เท่านั้นนะครับแต่สิ่งนะครับที่เจ้าตัว SoundPEATS Max นะครับมันชนะนะครับก็คือด้านกันน้ำที่ตัวนี้นะครับจะมีมาตรฐานกันน้ำนะครับที่โหดกว่านะครับเจ้าตัว พี ทู Classic ตัวนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่กำลังมองหานะครับหูฟังตัวหนึ่งนะครับที่มีขนาดเล็กเป็น in-ear นะครับแบบไม่มีก้านนะครับผมก็ถือว่าตัวนี้นะครับก็สามารถใช้งานนะครับได้ค่อนข้างจะดีประมาณหนึ่งเลยนะครับคุ้มค่าคุ้มราคามากครับโดยราคานะครับของเจ้าตัว SoundPEATS Free ทู นะครับ Classic ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับก็อย่างที่บอกไปครับเป็นหูฟังนะครับที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อนะครับได้ที่ร้าน Master Gadget นะครับซึ่งผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อนะครับไว้ที่ด้านใต้ description นี้นะครับก็สามารถไปเยี่ยมชมนะครับไปเช็คราคาปัจจุบันนะครับเพราะบางทีก็จะมี flash sale ที่ราคามันดีกว่านี้ก็ลองเข้าไปดูกันได้ครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับให้ช่อง The Peak ของผมด้วยนะครับใครที่มีคำถามอะไรนะครับเกี่ยวกับ SoundPEATS นะครับก็สามารถคอมเมนต์ครับมาถามกันได้ส่วนวันนี้ครับผมเฟิร์สครับขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ